เออตังเล่นเลยเปล่า
ตอนเคยเห็นกู้ฮองบักละ
เคย
ถือกระบองอ่ะ
ขโมยขาไว้อ่ะ
ฉันเคยเป็น นั่นก็เพราะอยู่ดี เฮ้ยตังทำไมอู้ฮองถือกระบองวะ
หัวของหรือกระบอง เล่นยังตังเล่นฟีฟายเปล่า
มันกำลังไปมาอยู่คนเชิญมามันก็
ขาไว้แหละเนาะ
ยืนอยู่นะ
โลเล่นแบตเปล่า โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บจ้า โอ้โห โหเกลือ อือหือ โอ้ มันไปแล้วสินะ โอเคสำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ คุยเล่นปะ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Garena Free Fire นะครับโอเคเราทงคิดกันเลยครับ ยัง ตัง
แม่พอมายัง
ไม่รู้
ไปอย่างนานเลย
ไม่รู้แค่เน็ตโคตรกากอะนะ ซื้อทันไหมเนี่ยโอ้โหซื้อไม่ทันว่าแล้ว โอ้มองทะลุมองทะลุโอ้โห
โอ้ แบนมาเลยนะฮะบอก GM ด้วยนะฮะวิ่งทะลุ
แค่นี้ก็จะแหลกแล้ว
โอ้โหนี่
อะไรพวกนี้
วิ่งยังวิ่งทะลุเลย
เน็ตหายปิงอะ นี่เพื่อน
วิ่งทะลุดูดิ
มันทะลุได้อยู่ พึบทะลุไปเลย ทะลุไปแล้วมันดูก็รายงานแม่งเลย
น้ำแม่ใคร หรือว่าน้ำใคร
เล่นตามใจฉัน
บอลนี่น้ำใครอ่ะ
งั้นหัวดูดิปืนนะยากากยากาคือมาก
เล็ดขึ้นร้อย ก็แม่งก็เล่นกากอย่างนี้
พี่ปอน้ำใครอ่ะยังคนหนึ่ง
ของป้าไง อ๋อ
ป้า
อ่ะฮะ หรือเปล่า โอ้โห เฮ้ยใครทำเพื่อนกูวะเนี่ย โอ้ ไม่ทุบเว้ยกูขอแอบ ไอ้เพื่อนกูตายแล้วเนี่ย อ้าวฮะ What the fuck บูเขียวยับ แลกอะนะ โอ้โห หน้าจอมืดอีก
ไอ้ปอนผู้ปอนชื่ออะไรไอ้เป็นคนจำไม่ได้ อะไร
กูสัก
ผู้สัก
โอ้ยแลก แลก
อ๋อ
ที่จริงมันไม่ค่อยแลกแบบนี้นะ เคยแลกตลอดเลยตอนไอเนี้ย ตอนอัดวีดีโอเนี่ย เอ๊ะ เคนี้ไม่มีความมันเติมบีบิดปิดช่อง นี่ไงเจอแล้ว หนึ่ง ใช้เรือตีสปอร์ต
อากาศเราก็เปิดแอร์อยู่ไอ้น้อง
โอ้ยแรกเอาชนะ ชนะเฉย ชนะเฉยคืออะไร ใหม่ AUG คือปืนอะไรเนี่ยบอกด้วย บอกด้วย แลกจัด ล้มหนึ่ง เข้าหัว โอ้ยทุกคนแล้วที่ไหนวะ ว่าแล้วอะไร อย่างไรครับ โอ้ยไม่โดน ขอบคุณดีกว่า วงบีบแล้ว อะไรการละชาร์จอีกครับ โอ้ยโอ้ย วนเวียนอยู่ที่เดิม เดี๋ยวต้องโดนวงบีบอ่ะ จ๋อ เขามาอยู่นี่เหรอ เพื่อนยิงเก็บใครเก็บ ไม่รู้ สนหรือเปล่า สนหรือเปล่า ลอง
มันไปไม่รู้ ไป รู้ที่ทำไม วันนี้บ้านเอง
มันได้บ้า ตรงนั้นเอง เหมือนพวกมันเรียนรู้กันหมดเลยเนี่ย อ่ะฮะบ้าดิพวกมันเหมือนมันเรียนรู้กันหมดเลย มันเจอบอทนะบาส
บ๊ายบายปู
เล่นแล้วมันเจอบอท
อ๋อ ลาดบ๊ายบาย
ดูเหมือนนี่ไม่ใช่บอทนะ อีกแล้วเจ็บอีกแล้ว มันเจ็บอีกแล
ไปไหน้
ว แป๊บนึง
โทรหาของไม่เจอ เอายัง